สวัสดีครับปาเต้ชาแนล
วันนี้โปเต้จะทำอะไร
จะมาเก็บหมากว่าอีกแล้ว
เอาไปฝากใคร
เอาไปฝากคน
เอาไปฝากเพื่อนๆที่โรงเรียนเหรอ โอ๊ยมันจะไม่เลอะเสื้อนักเรียนเหรอพรุ่งนี้
ไม่ใช่ ไม่
เอาไปฝากใคร
ไปฝากคนอยู่ในเมืองเรา
โอ้อยู่ในเมืองเรา ใครเนาะจะได้เป็นคนเอาเต้จะได้เอาไปฝากใครเนาะ
แม่เอาทางนั้นทางนั้น
อ่ะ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 
แม่ทางนั้นมีลูกใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลูกใหญ่ๆหวานๆเลยนะวันนี้เพราะว่าหลายวันแล้วที่เราไม่ได้มาเก็บ
หลายวัน
อืม
ว้าวว้าวว้าว
ว้าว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 
แม่แม่
ครับครับ
แม่ย้ายใหม่หน่อยได้ไหม
นี่เอาบนหัวก่อน
เออเออแต่ว่ามันทำไมถึงแม่ต้องเอาลูกนี้อ่ะ มันไม่สว่าง
เอาเอาขึ้นไปเก็บขึ้นไปเก็บ ขึ้นไปอีก เอาสุดแล้วบ่
สุดแล้ว
เอาเอาเอามาแม่สิซื้อถุงให้ เอาเดมือขึ้นไป เดมือขึ้นไปเก็บ เบิ้ง โอ้โอ้โอ้ค่อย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 เบาเบา เตะเบิ้งมันตกอยู่เสือแม่นี่ เอาเร็ว
ก็มันกินเด็ก
เร็วๆมันโลนนะ มดแดงจิกัดคนก่อนอยู่ เอาเอานี่เอามาหอยไว้ทางนี้
ให้ไว้ตรงไหนเหรอแม่
อืมเอาเอาขึ้นไป หมักว่านะคะเอาขึ้นถึงบ่เดี๋ยวนี้ เอาเอา
ถ้าถ้าเก็บหมากว่าเสร็จก็เอาไปให้แม่มีดูนะว่าเต้เก็บหมากว่า
เหรอ
จริงๆ
อุ้ยอุ้ย ร่วงร่วงร่วง ลูกโตโต
ลูกตกลูก
ไม่เห็นใครขายนะ มีคนเอาไปขายอยู่นะ เอาเร็ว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 
อุ้ย
มดมดกัดบ่
อมหนูก็เห็นอ้ายมันเป็นอย่างนี้แหละ อ้ายอะระหว่างระหว่างระหว่างเขากำลัง กำลังไปเดินเล่นกันอยู่และและผู้ชายอีกคนหนึ่งก็ก็โดนมดกัดหัวเต็มเต็มเต็มเลยอ่ะมดน่ะ
เหรอเบิ้งเบิ้ง
มดเต็มไปหมดละ
โอ้ยมืดไว้บ่เห็นเนาะ ปุ่นน่ะ มันสูงเอาบ่ถึง
เอาเอาลงไหนก็ได้เฮ้ย
เต้เอาไม่ถึงเลยมันสูงเกิน
สงกรานต์แต่ก็ยังเอาได้เอาชิ้นน้อยเอง
เอาเอานี่
มา
เอาเอา
มอ
อุ้ยเหียซะเนาะ อืม อืม มันว่ากินน้ำแนนว่ะ มันว่ากินน้ำแน่ว่าซั่น เต้กินน้ำแนนว่ะ
เต้ก็จะบอกว่าไม่ได้
เอาเร็วๆเร็วๆ
อุ๊ย ลูกตก อุ๊ย
เอาบ่ถึงก็บ่ต้องเอาเด้อมันจะตก เฮ้ยหมดหมด
ตรงไหนต่อ
นี่เด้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  นี่เด้ทั้งหลังนั่นเด้เด้มือไปเอา แม่กล้องให้แล้วไหม แม่กล้องให้แล้วนั่น
เว้ย
เด้เด้เข้าไปทางในนั่นเด้เข้าไปอีกนั่นหน่วยใหญ่ๆนั่นได้อยู่ มึงเนี่ย
เอ๊ะ เอิมทำไมถึงเรา
ไหนโปเต้เก็บได้เยอะไหมโชว์สิ โชว์สิ โอ้โหสวัสดีครับก่อน
อย่าพึ่ง
สวัสดีครับก่อน
อย่าพึ่ง
แหนพูดไม่เพราะ มึงมันไม่เห็นหน้านี่
สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องค้าคาไว้ วันนี้ ขอขอให้โปเต้เก็บหมากว่าต่อ
ก่อนนะครับ
ก่อนนะครับ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับดีๆก่อน
สวัสดีครับเดี๋ยวมันก็จะมืดก่อนแล้วครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ปะแม่